พี่ปามี่ครับขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ไรคะน้อง
เออ
วงการบันเทิงอะน้อง
พี่ปามี่ครับขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ไรคะน้อง
เออ
วงการบันเทิงอะน้อง